สรุปสลากออมทรัพย์ออกใหม่ล่าสุดนะคะเป็นของธนาคารธกสชุดมั่งมีทวีโชคตรงนี้มาพร้อมจุดเด่นฝากหนึ่งร้อยลุ้นสิบล้านบาททุกเดือนใครที่เป็นสายออมเงินแล้วก็ชอบลุ้นรางวัลห้ามพลาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันนะคะในช่อง Than Money Trick ใครที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องสลากออมทรัพย์น่าจะได้เห็นไปแล้วนะคะกับสลากออมทรัพย์ชุดใหม่ล่าสุดจากธนาคารธกสนะคะตรงนี้เขาใกล้ที่จะเปิดรับฝากในช่วงที่สองและสามแล้วนะคะตรงนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะคลิปนี้ทันจะรวบรวมรายละเอียดที่สำคัญนะคะตรงนี้มีเงื่อนไขต่างๆที่เราควรที่จะรู้ก่อนที่จะฝากสลากมาฝากกันนะคะตรงนี้จุดเด่นก็คือมีเงินเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆสามารถลุ้นรางวัลใหญ่สิบล้านบาทไปได้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะเดี๋ยวจะรวบรวมให้ก่อนที่จะไปฟังใครชื่นชอบเนื้อหาการเงินสไตล์นี้ที่ทันทำนะคะช่วยกันกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามช่องของทันเอาไว้และเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะเดี๋ยวทันนะคะพาเพื่อนๆมาดูรายละเอียดของสลากออมทรัพย์ชุดนี้นะคะชื่อชุดก็คือมั่งมีทวีโชคเป็นสลากออมทรัพย์จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะอายุของสลากก็คือหนึ่งปีนะคะตรงนี้ถือว่าดีเลยนะคะไม่นานจนเกินไปหนึ่งปีที่เพื่อนๆฝากสลากเนี่ยเราจะได้ลุ้นรางวัลไปทั้งหมดสิบสองงวดหรือว่าสิบสองเดือนนั่นเองนะคะตรงนี้รางวัลออกทุกเดือนในทุกๆวันที่สิบหกของเดือนนะคะราคาต่อหน่วยจะอยู่ที่หน่วยละหนึ่งร้อยบาทตรงนี้เพื่อนๆสามารถฝากหรือว่าซื้อสลากขั้นต่ำได้ที่หนึ่งหน่วยค่ะท่านขออธิบายเพิ่มเติมนะคะเผื่อใครเป็นมือใหม่จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะคะสลากออมทรัพย์เนี่ยเขาก็จะเรียกกันเป็นหน่วยแต่ละชุดก็จะมีราคาต่อหน่วยเนี่ยไม่เท่ากันนะคะอย่างชุดนี้ชุดมั่งมีทวีโชคเนี่ยราคาต่อหน่วยก็คือหนึ่งร้อยบาทหมายความว่าเพื่อนๆอยากจะฝากหรือว่าซื้อสลากเพียงแค่หนึ่งหน่วยหนึ่งร้อยบาทก็ได้นะคะหรือว่าใครอยากจะซื้อสิบหน่วยเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทก็ได้ใครมีเงินมากกว่านั้น หนึ่งหมื่น บาทอยากจะซื้อหนึ่งร้อยหน่วยตรงนี้ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากจะฝากหรืออยากจะซื้อเท่าไหร่นะคะและระหว่างทางหนึ่งปีในการถือสลากหรือว่าฝากสลากตรงนี้เราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกเดือนไปทั้งหมดสิบสองเดือนนะคะแม้ว่าเราจะถูกหรือไม่ถูกรางวัลเงินที่เราฝากหรือว่าเงินต้นที่เราเข้าไปซื้อเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนนะคะตรงนี้ก็เป็นข้อดีดีกว่าการซื้อลอตเตอรี่นะคะเพราะว่าลอตเตอรี่ถ้าไม่ถูกก็คือกลายเป็นกระดาษไปเลยแต่ว่าตรงนี้คือเราได้ฝากเงินแล้วก็ได้ลุ้นไปด้วยนะคะหลายคนก็น่าจะมีคำถามว่าถ้าเราอยากจะถอนออกมาก่อนได้ไหมถอนก่อนครบกำหนดหนึ่งปีได้ไหมเดี๋ยวท่านขอสรุปเงื่อนไขของการถอนก่อนที่จะครบกำหนดนะคะว่าเราสามารถทำได้หรือเปล่าแล้วก็พอถือไปจนครบเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่และเงินรางวัลเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะเงื่อนไขนะคะของการถอนสลากก่อนครบกำหนดถ้าเราฝากไม่ครบสามเดือนนะคะตรงนี้มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินอยากจะถอนเงินออกมาก่อนตรงนี้ไม่ครบสามเดือนถอนได้นะคะแต่ว่าเราจะเสียค่าธรรมเนียมให้ธนาคารเนี่ยสองบาทต่อหน่วยนะคะตรงนี้หมายความว่าถ้าเราซื้อหน่วยละหนึ่งร้อยบาทและเราถอนก่อนครบสามเดือนเนี่ยเราจะได้คืนเพียงแค่หน่วยละเก้าสิบแปด บาทนะคะ และถ้าเราฝากครบ สาม เดือนแต่ไม่ครบ หนึ่ง ปีนะคะ อายุสลากก็คือ หนึ่ง ปี สมมุติเราฝากไป สี่ เดือน ห้า เดือน เราอยากจะถอนออกถอนได้ แต่ว่าเราจะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะคะ หมายความว่าเราจะได้คืนหน่วยละ หนึ่งร้อย บาทเท่ากับตอนที่เราซื้อไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราฝากครบ หนึ่ง ปีตามอายุสลากเลย หนึ่ง ปีเราฝากครบ เราจะได้รับดอกเบี้ย ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยนะคะ ตรงนี้หน่วยละ หนึ่งร้อย เวลาเราได้คืนเราจะได้คืนหน่วยละ หนึ่งร้อย บาทกับอีก ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แบบไม่ต้องเสียภาษีนะคะ ตรงนี้เป็นเพียงแค่ดอกเบี้ยที่เราจะได้แน่ๆนะคะ ส่วนเงินรางวัลเราก็มีสิทธิ์ลุ้นไป เดี๋ยวท่านพาไปดูเงินรางวัลกันค่ะสำหรับอายุสลาก หนึ่ง ปีเนี่ยถือว่าไม่ได้นานจนเกินไปนะคะ เรียกได้ว่ากำลังดี ตรงนี้ก่อนที่ใครจะเริ่มต้นฝากสลากหรือว่าซื้อสลากตรงนี้ท่านแนะนำว่าให้เอาเงินเย็นที่เราสามารถฝากได้ หนึ่ง ปีแบบชัวร์ๆมาฝากดีกว่า เพราะว่าถ้าเราเกิดมีความจำเป็นถอนออกก่อน สาม เดือน ตรงนี้โดนหักค่าธรรมเนียมเราก็จะไม่คุ้มนะคะ ตรงนี้ให้เราตัดสินใจให้ดีก็คือ สิบสอง เดือน สิบสอง งวดก็คือลุ้นไปให้ครบ แล้วก็ปลายทางเนี่ยเราก็จะได้รับเป็นดอกเบี้ย แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยได้ลุ้นเงินรางวัลนะคะ เดี๋ยวท่านพาเพื่อนๆไปดูเงินรางวัลกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แล้วเดี๋ยวจะสรุปให้นะคะว่าจะซื้อกี่บาทถึงจะถูกรางวัลทุกงวดค่ะ ตามตารางที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้ก็คือเงินรางวัลของสลากออมทรัพย์ ธกสชุดมั่งมีทวีโชคนะคะ ก็จะมีรางวัลที่หนึ่งเสี่ยงหมวด เงินรางวัลเนี่ยจำนวน สิบ ล้านบาทจำนวน หนึ่ง รางวัลนะคะ แล้วก็มีรางวัลที่หนึ่งต่างหมวด เงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า รางวัลนะคะ คำว่าต่างหมวดหมายความว่าเลขที่ออกเนี่ยตรงกับรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าหมวดไม่ตรงนะคะ ถัดมาก็คือรางวัลที่สองนะคะ รางวัลละ ห้าพัน บาท มีทั้งหมด สามร้อย รางวัล รางวัลที่สามนะคะ เงินรางวัลรางวัลละ สองพันห้าร้อย บาท มีจำนวนทั้งหมด หนึ่งพัน รางวัล รางวัลที่สี่นะคะ เงินรางวัล หนึ่งพัน บาท มีทั้งหมด สองพัน รางวัล รางวัลที่ห้า เงินรางวัล ห้าร้อย บาท มีทั้งหมด หนึ่งหมื่น รางวัลนะคะ แล้วก็มีรางวัลเลขท้ายด้วยนะคะ มีรางวัลเลขท้าย สี่ ตัว หมุน หนึ่ง ครั้งนะคะ ตรงนี้เงินรางวัล ห้าสิบ บาท มีทั้งหมด หนึ่งแสน รางวัล และสุดท้ายรางวัลที่เล็กที่สุดก็คือรางวัลเลขท้าย สาม ตัว หมุน สอง ครั้งนะคะ รางวัลละ ยี่สิบ บาท มีทั้งหมด สอง ล้านรางวัลค่ะและตามตารางนะคะ เงินรางวัลทั้งหมดที่ออกตรงนี้เขาออกทุกเดือนนะคะ ทุกวันที่ สิบหก ของเดือน รวมเงินรางวัลทั้งหมดต่องวดนะคะ เป็นเงินสูงสุดถึงเกือบ หกสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะถ้าเราโชคดีเกิดถูกรางวัลนะคะ สมมติงวดไหนเพื่อนๆโชคดีถูกรางวัลขึ้นมา ธนาคารก็จะโอนเงินรางวัลเข้ามาในบัญชีออมทรัพย์ หรือว่าบัญชีคู่โอนให้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ บัญชีคู่โอนหรือบัญชีออมทรัพย์ก็คือบัญชีที่เป็นชื่อของเราที่เราเปิดเอาไว้ตอนที่เราฝากสลากนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบัญชีสลากแล้วก็บัญชีออมทรัพย์ ถ้าถูกปุ๊บเงินรางวัลก็โอนเข้ามานะคะ และเราก็สามารถถอนเงินรางวัลตรงนี้ออกไปใช้ได้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ครบ หนึ่ง ปีนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆมีสิทธิ์ลุ้นไปทุกงวดทุกงวด งวดไหนที่เราโชคดีได้รางวัลเราก็ถอดออกมาใช้ได้เลย และเงินรางวัล ที่เราได้รับจากการฝากสลากออมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลากออมสิน สลากธกส สลากธอสนะคะ เงินรางวัลรวมถึงดอกเบี้ยเนี่ยเราจะได้รับแบบเต็มๆ ไม่เสียภาษีค่ะถัดมานะคะ เดี๋ยวท่านพาเพื่อนๆมาดูว่าชุดมั่งมีทวีโชคชุดนี้นะคะ เราซื้อขั้นต่ำกี่บาทถึงจะถูกรางวัลทุกงวดนะคะ ตรงนี้ก็คือเราซื้อทีเดียวครั้งเดียว หนึ่งแสน บาท เราก็จะได้ หนึ่งพัน หน่วยนะคะ ตรงนี้เราถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวทุกงวด งวดละสองรางวัลแน่นอนนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเวลาเราซื้อทีละ หนึ่งพัน หน่วย หน่วยที่เราซื้อเนี่ยมันก็จะครอบคลุมนะคะ ไม่ว่าเขาจะหมุนออกมาเลขไหนเราถูกแน่นอนตรงนี้งวดละสองรางวัล ถ้าเป็นเงินก็คือ สี่สิบ บาทนะคะ ตรงนี้ถ้าคิดเป็นต่อปีเราจะได้ สี่สิบ บาททุกงวดนะคะ ปีหนึ่งก็คือ สิบสอง งวด ก็จะได้เป็น สี่ร้อยแปดสิบ บาทต่อปีนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนก็คือ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็บวกดอกเบี้ยที่เราได้รับอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ รวมแล้วผลตอบแทนขั้นต่ำกรณีที่เราซื้อ หนึ่งแสน บาท หรือ หนึ่งพัน หน่วย แล้วเราเกิดไม่ถูกรางวัลอื่นๆเลย เราถูกแค่รางวัลเลขท้ายอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้ผลตอบแทนขั้นต่ำจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และอีกกรณีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ทันคิดมาฝากกัน ถ้าเราซื้อ หนึ่ง ล้านบาท หรือว่า หนึ่งหมื่น หน่วยเนี่ย ตรงนี้เราจะถูกรางวัลเลขท้าย สาม ตัวทุกงวดนะคะ งวดละ ยี่สิบ รางวัล หรือว่า สี่ร้อย บาทนั่นเอง แล้วก็จะถูกเพิ่มนะคะ จะถูกเพิ่มเป็นรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวด้วย เพราะว่า หนึ่งหมื่น หน่วยเนี่ยจะครอบคลุมเลขท้าย สี่ ตัว จะได้เพิ่มอีกงวดละ หนึ่ง รางวัล หรือ ห้าสิบ บาทนะคะ ตรงนี้เอาเงินรางวัลมารวมกัน เราจะได้แน่ๆเลย สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่องวด หรือว่าต่อปีเราก็เอา สี่ร้อยห้าสิบ บาทคูณ สิบสอง นะคะ เพราะว่าตรงนี้เราจะได้ลุ้นทั้งหมด สิบสอง งวด ก็จะเป็น ห้าพันสี่ร้อย บาทต่อปี คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และเพื่อนๆก็อย่าลืมบวกดอกเบี้ยที่เราจะได้รับอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หมายความว่าผลตอบแทนขั้นต่ำกรณีที่เราซื้อ หนึ่ง ล้านบาท หรือว่า หนึ่งหมื่น หน่วย และเราเกิดไม่ถูกรางวัลอื่นๆเลย เราถูกเฉพาะเลขท้ายตรงนี้นะคะ ผลตอบแทนขั้นต่ำที่เราจะได้รับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะอย่างที่ทุกๆคนรู้นะคะ การฝากหรือว่าซื้อสลากออมทรัพย์เนี่ยเป็นการลงทุนหรือว่าฝากเงินที่มีความเสี่ยงต่ำมากนะคะ ตรงนี้ผลตอบแทนกรณีที่เราไม่เกิดถูกรางวัลใหญ่หรือเราไม่ได้รางวัลอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยผลตอบแทนถือว่าไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงก็ต่ำ อันนี้จะเหมาะกับคนที่มีเงินเย็นแล้วก็รู้สึกว่าเงินก้อนนี้ไม่อยากให้หดหาย และเราอยากจะลุ้นดูอยากจะเสี่ยงดวงนะคะ เรียกว่าลองลุ้นดูเผื่อได้รางวัลใหญ่ ถ้าไม่ได้ก็ได้ดอกเบี้ยเล็กๆน้อยๆ หรือว่าถ้าใครซื้อเป็นเงินก้อนอย่างที่ท่านบอกนะคะ หนึ่งแสน สองแสน หรือว่า หนึ่งล้านบาทตรงนี้ก็จะการันตีถูกทุกงวดแม้ว่าผลตอบแทนขั้นต่ำเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ว่าตรงนี้ความเสี่ยงต่ำก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าเราชอบแบบนี้ไหม ถ้าใครชอบก็เดี๋ยวท่านสรุปวันที่เขาจะเปิดรับฝากสลากให้นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆมีเวลาเตรียมตัวอีกเล็กน้อยนะ ใครที่สนใจก็ลองไปฝากกันค่ะ สลากออมทรัพย์ชุดนี้นะคะ มั่งมีทวีโชคเนี่ยเขาจะเปิดเป็นทั้งหมด สาม ช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงที่หนึ่งตรงนี้ผ่านมาแล้วนะคะ ช่วงที่หนึ่งเนี่ยเป็นการจองนะคะ เฉพาะลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ตรงนี้ก็ถือว่าผ่านไปนะคะ และเราก็จะมีอีกสองช่วงที่เหลือนะคะ ก็คือช่วงที่สองแล้วก็ช่วงที่สามนะคะ ช่วงที่สองเนี่ยก็จะเฉพาะคนที่เป็นลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค รหัสโครงการ ศู นย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ แต่ว่าช่วงนี้รับฝากผ่านสาขาแบบไม่ต้องจองเลยนะคะ เหมือนที่ท่านบอกก็คือจะเริ่มเปิดรับฝากนะคะสำหรับช่วงที่สอง ก็คือตั้งแต่วันที่สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่วงที่สองนี้เพื่อนๆไม่ต้องจองนะคะ ไปฝากผ่านสาขาของธกส.ทั่วประเทศนะคะ วงเงินรับฝากของช่วงนี้นะคะ รวมกับช่วงที่หนึ่งแล้วก็ไม่เกิน หนึ่งแสนล้านบาท ถ้าใครอยากรู้ว่าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคคืออะไร เราเป็นลูกค้าแบบนี้อยู่ไหม เดี๋ยวท่านจะแนบลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ และสุดท้ายก็คือช่วงที่สามนะคะ ช่วงนี้จะสำหรับลูกค้าทั่วไปก็คือบุคคลธรรมดา กลุ่มบุคคล นิติบุคคล ส่วนราชการนะคะ ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย รวมถึงลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค รหัสโครงการ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยนะคะ ตรงนี้รวมหมดเลยทุกคนนะ ก็จะเปิดรับฝากผ่านแอปพลิเคชันนะคะ a mobile plus แล้วก็สาขาของธนาคารธกส.ทั่วประเทศนะคะ ช่วงที่สามนี้ก็จะเปิดรับฝากในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ วงเงินรับฝากรวมกับช่วงที่หนึ่ง แล้วก็ช่วงที่สองแล้วก็จะไม่เกิน หนึ่งแสนล้านบาทนะคะ แต่สำหรับช่วงที่สามนี้เพื่อนๆก็จะต้องรอดูให้มีวงเงินเหลือจากช่วงที่หนึ่งและสองนะคะ ธนาคารถึงจะเปิดรับฝากในช่วงที่สาม ถ้าสมมติช่วงที่สองเขาหมดแล้ว ช่วงที่สามก็จะไม่มีนะคะ ตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจให้หน่อยค่ะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ของสลากออมทรัพย์ชุดนี้เดี๋ยวท่านจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ พูดง่ายๆก็คือเขาจะเปิดทั้งหมดเนี่ยสามช่วง ช่วงที่หนึ่งเนี่ยผ่านไปแล้วเป็นช่วงของการจองนะคะสำหรับลูกค้าเก่านะ แล้วก็ช่วงที่สอง แล้วก็ช่วงที่สามเนี่ยคลิปนี้จะลงก่อนที่เขาจะเปิดช่วงที่สองนะ เพื่อนๆสามารถไปติดต่อดูได้นะ ใครที่เป็นลูกค้าเก่า แต่ว่าถ้าใครไม่เคยใช้งานธกส.เป็นลูกค้าใหม่เราก็รอช่วงที่สามนะคะ เดี๋ยวท่านจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างค่ะสำหรับช่องทางนะคะในการติดตามข่าวสารแล้วก็การประกาศรางวัลนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้ตามช่องทางดังนี้นะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ของธนาคาร มี Facebook นะคะ มี ไลน์ แอด มี YouTube แล้วก็แอปพลิเคชัน a mobile plus ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านก็มาแค่นี้ ใครที่สนใจก็ลองกดเข้าไปเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ใครชื่นชอบคลิปการเงินสไตล์นี้ที่ท่านทำ พอมีอะไรน่าสนใจตรงนี้รีบนำมาสรุปบอกกันนะคะ ช่วยกันกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์รูปหัวใจ คอมเมนต์คำว่าชอบก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทานและเดี๋ยวท่านจะรอดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจ มีทริคการเงิน มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินอะไรดีๆ เดี๋ยวท่านก็จะรวบรวม แล้วก็นำสรุปมาฝากกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกัน วันนี้ก็มาแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย